แบบอีก <coughs> 4-5 ใบนะคะ นี่จ้ะ นะคะ89ตรงนี้เป็นบ้านเลขที่ค่ะแต่ว่าแนวทางที่มาดามจะวางไม่ใช่เลขนี้นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาดามไปแล้วนะคะมาดามไปแล้วนะคะแม่จ๋ามาดามไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะแม่นะรัฐบาลงวดวันที่16มีนาใครซื้อใครได้ค่ะแม่นะใครตามคนนั้นได้ค่ะถ้าใครไม่ตามก็เสียใจด้วยนะเอาจริงๆนะใครไม่ตามก็เสียใจด้วยค่ะนะแล้วแต่บุญวาสนานะถ้าดวงเราสมพงษ์กันเราก็ได้นะถ้าดวงเราสมพงษ์ก็ได้ค่ะแม่อ้าวจริงๆนะทุกคนนะทุกท่านขาถ้าเวลาซื้อนะซื้อหวยรวยเบอร์นะตามแนวทางที่มาดามวางนะตามแนวทางที่มาดามวางดังนั้นนะคะแม่จ๋า เวลาซื้อนะคะเวลาซื้อให้นึกถึงองค์แม่พิมพ์ด้วยนะนึกถึงองค์แม่พิมพ์นึกถึงครูบาอาจารย์น้องพลอยมีครูบาอาจารย์ค่ะแม่นะน้องพลอยมีครูบาอาจารย์ทุกท่านนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงแม่พิมพ์แล้วก็นึกถึงมาดามไว้เวลาแม่ทำบุญนะให้แม่นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงเทพเทวดาประจำตัวเรานะช่วยด้วยค่ะช่วยพี่ด้วย ช่วยเรื่องอะไรคะ งง8998อ้าวคืออ่าน เลขดังบ่ เลขดังเตะ แม่ขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเร็วๆนะแม่จ๋านะถ้าซื้อได้ซื้อน้องพลอยฟันเลขนี้ค่ะแม่ น้องพลอยฟันเลขนี้ค่ะสายวิ่งสายวิ่งสายรูทนะเลขนี้นะสายวิ่งสายรูทนะเลขนี้นะคะแม่นะสายวิ่งสายรูทนะคะแม่ พันล่มกับพัดนอกคอยกระสูนแม่เห็นชัดนะท่านไหนที่เห็นชัดแล้วพิมพ์ชื่อจริงตัวเองมานะท่านไหนที่เห็นชัดแล้วพิมพ์ชื่อจริงตัวเองมาแล้วบอกว่าฉันถูกรัฐบาลงวดวันที่16มีนาพิมพ์มาเลยค่ะฉันถูกรัฐบาลงวดวันที่16มีนาแม่จ๋านะคะ ตัวนี้ค่ะฟันเลขนี้ตีลังกาก็มา <laughs> เอาจริงๆอะนะตัวพลอยฟันนะฟันขาดนะคะเลข7ฟันขาด7ค่ะแล้วก็รูทวิ่งนะคะ74ค่ะนะรูทวิ่ง74ค่ะแม่นะรูทวิ่ง74นะอ่ะนะตรงนี้ชัดเจนนะ ท่านไหนที่รอเลขวิ่งเลขตัวรูทค่ะนะ capture ค่ะนะเลขวิ่งเลขตัวรูท capture ค่ะแม่ capture นะคะขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะนะขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะแม่นะทุกท่านค่ะพร้อมหรือยังมาดามขึ้นเลขชุดให้ค่ะนะขอให้ทุกท่านเฮงเฮงมาดามไปเร็วเด้อเพราะว่ามาดามไม่ค่อยสบายคือปวดหัวหนักมากอ่ะคือแบบปวดหนักมากเลยพิมพ์ชื่อจริงตัวเองมาแล้วบอกว่าถูกรัฐบาลนะคะงวดวันที่16มีนาค่ะพิมพ์มาเลยค่ะแม่นะอ่ะทุกท่านค่ะ capture ค่ะ6ตัวนะแม่เห็นชัดเนาะ ตรงนี้คือรัฐบาล6ตัวของมาดามนะแม่นะรัฐบาล6ตัวของมาดามนะคะแม่นะตรงนี้น้องพลอยให้ capture ก่อนละกัน พี่เอาหลักฐานและแจ้งแอดมินได้เลยค่ะแอดมินเขาเคลียร์ให้อยู่แล้ว ตัวนี้ชัดเจนนะคะตัวนี้นะคะแม่จ๋าเห็นเป็นในตารางไหมในตารางเนี่ย3ตัวมานะ <laughs> ในตารางเนี่ย3ตัวมานะคะ3ตัวมานะคะแม่นะในตาราง3ตัวมานะในตาราง3ตัวมานะแต่ตัวที่มาดามชอบคือตามสูตรที่มาดามทำอ่ะคือเลขนี้มันมานะคะเลขนี้มาคือแบบเนี่ยค่ะนะมีแค่นี้นะคะมีแค่นี้จริงๆที่มาดามชอบนะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ capture นะคะแม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอบุญบารมีองค์แม่พิมพ์นะคะขอบุญบารมีครูบาอาจารย์องค์แม่พิมพ์ค่ะช่วยให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆถูกรัฐบาลงวดวันที่16มีนากับมาดามด้วยนะถูกงวดรัฐบาลงวดวันที่16มีนาให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเข้าบ้านนะคะแม่ให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเข้าบ้านค่ะสวัสดีค่ะนะคะ เห็นไหมคะชัดเจนนะคะชัดเจนนะคะแม่แม่จ๋านะคะ ถ้าตรงใจนะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านไหนที่อยู่ในกลุ่มกับมาดามเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วว่ามาดามชอบเลขนี้มากนะน้องพลอยขึ้นให้เลยนะเลขนี้น้องพลอยขึ้นให้นะถ้าใครซื้อลอตเตอรี่ได้หรือว่าอะไรซื้อไว้นะซื้อลอตเตอรี่ไว้นะแม่นะตัวนี้นะซื้อไว้เลยนะ7447นะคะ7447นะคะไม่รู้ว่า มันน่าจะไม่อ่านมั้งนะเพราะว่า <laughs> คนละทางเลยกับคนอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่มาดามชอบมาดามคิดว่ามาค่ะนะมาดามคิดว่ามาระวังแตก3ตัวเด้อนะระวังแตก3ตัวด้วยในตารางนี้มาแน่นอนน้องพลอย confirm ได้เลยในตารางนี้ยังไง2ตัว3ตัวมาแน่นอนค่ะในตารางนะเอาจริงๆ แล้วระวัง6ตัวแตกด้วย <laughs> นะนะคะชัดเจนนะชัดเจนนะให้แม่จ๋านะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆค่ะส่วนท่านไหนนะที่อยากบูชาองค์แม่พิมพ์สามารถคลิกลิงก์ที่มาดามปักหมุดได้เลยนะคะมาดามก็อาจจะไปเร็วหน่อยเพราะเนื่องจากว่าแบบ ตอนนี้ ไม่ค่อยสบายแล้ววันนี้คือโดนแดดมาทั้งวันโดนแดดมาทั้งวันเลยแล้วก็อยู่ที่งานนะคะก็ วุ่นวายแล้วก็แบบ เพิ่นบอกว่าโอ๊ยมาดามเป็นเลขตัวเดียวกันเลยค่ะใช่ไหมชอบนะคะจัดค่ะนะคะนี่แหละ <laughs> ดวงสมพงษ์นะ